โหเทวามนุสสาจะมังคลานิอเจนตโยอากังขมานาโสตานังโปรหิมา
ตัง สุกันโนสมบาหุตโตจัตุยิทังพรหมจาริสุปทัก กายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินัง ขินานิกตวานลพันตัตเทปทังขินเนภวตุสัพ ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธัง นัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง ขันตุสา พเทวตาสัพพธัมมัง นัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
ที่วัดไม่หิมะท่วมวัดเลยครับ
สาธุครับ
เรายกคอ
แล้วกลับมาต่อครับ
หมูเรือ สวัสดีครับท่านเจ้าคุณ สวัสดีครับ ผมว่ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ มาตอนเช้าสายๆอะครับ เจ็ดโมงกว่า ครับ มาตั้งแต่เมื่อวานเหรอครับ แปลว่าผมก็ไม่ได้พบพอดีออกไปดูเด็กก่อน มีท่านรองพบ โยนแน่นอน
โอ้ดีดีดีสาธุ
ตอนนี้เหลือสามเก้าวันแล้ว
เหลือสามถึงเก้าแล้วเหรอ เอามันเหลือน้อยวันเลย
เดี๋ยวพี่ต้อนอันนี้ไปโน่นเลยเหรอ นี่กราบพ่อก่อนแล้วเดี๋ยวไปโน่น มาแขนได้ยอดแยบเลย สวดมนต์ก่อนพี่ต้อมาสวดมนต์
ได้ได้ได้
สวดมนต์ก่อน วันนี้ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง
อันนี้อันนี้พี่เรามานะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีเตรียมอะไรไว้ให้นะ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 